มาครับลุยกันต่อเนื่องเลยนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับมาอัพ skill point ก่อนแล้วกันนะฮะเหมือนใน part ที่แล้วนี่ครับมันจะเพิ่ง level up ไปนะฮะก็สำหรับ skill ที่ผมสนใจก็คืออันนี้นะครับ Hail of Arrow นะครับก็คือเวลายิงธนู light bow ต่อเนื่องกันมันจะเพิ่ม damage มากขึ้นนะครับซึ่งผมใช้บ่อยมากนะฮะ จัดไปเลยฮะแต่ว่าในการใช้งานจริงอาจจะไม่ต้องกระโดดยิงแบบนี้นะครับคือยิงปกตินี่แหละฮะมันก็ติดแล้วนะครับในส่วนของภารกิจที่เราจะทำกันใน part นี้นะจะเป็น side quest ที่อยู่ที่นี่ครับ นี่ฮะไปะลุยกันเลยครับ เรียกม้าได้ไหมไม่ได้อีกกำ ทำไงเดียออกตรงนี้ได้เลยปะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ทางมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงอืม ถ้าเราปีนข้ามกำแพงไปเลยก็ได้นะผมว่าไม่ต้องออกข้างหน้าก็ได้ครับ ปีนข้ามกำแพงไปเลยครับผมมันๆนะ โอเค หลังจากใน part ที่แล้วได้ ดาบของอาเคนาเตนมานะครับใน part นี้แล้วก็จะใช้กันไปมันๆเลยนะฮะเจ็บไหมเนี่ย นิดนึงนิดนึงนะแต่ม้วนหน้าได้อยู่ครับ <laughs> ขากระเพกขากระเพก เอ้ยอีกทีนี่ตายปะเนี่ยจ้อโอ้ได้อยู่เลือดเยอะอยู่ เรียกม้ายังไม่ได้ครับ แล้วทำไงต่อแล้วทีนี้ ไอ้ต้องปีนเข้าทางนี้หรือเปล่าครับตรงนี้มีถนนไหม นี่พยายามไปทางลัดมากเลยนะครับเพราะว่าเมืองนี้มันเดินทางลำบากอ้าวได้แล้วครับมาตรงนี้เนาะ โอ้วิ่งมาจนถึงจุด quest แล้วครับไม่ต้องเรียกมงเรียกมาแล้วฮะเสียบพี่อนุบิสก่อนเลยแล้วกันสวัสดีครับผมเฮ้ยจะโอ้โหข้ามไปได้ไงเออมันจะข้ามไปได้ไงล่ะ กดสามเหลี่ยมไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเอ๊ะ สวัสดีครับพี่ ลองพลังใหม่หน่อยดิ ขอลองพลังใหม่ของดาบไปเลย สับไปเลยครับ เดี๋ยวนี้ใจเย็นครับข้างหลังครับนี่ฮะ อยู่ในโหมดก๊อต นี่ดาบเลือดไหลด้วยอะไรจะมาจับดาบนี่แน่ปาดคอแบบนิ่มๆ เมื่อกี้เหมือนเอาดาบไปจิ้มคอทีนึงใช่ไหมค้างไว้นะฮะ โอ้โหก็ดาบอันนี้มันเป็นอาวุธของเทพนะครับฉะนั้นพลังของมันเนี่ยเวลาเรากดท่าไม่ตายมันจะไม่ใช่กระโดดเสียบนะครับมันจะเข้าสู่ God Mode นะฮะ ผมเรียกว่า God Mode เลยมันเท่ดีครับ ไม่ทำให้ทุกอย่าง slow motion นะครับ
Wash these scales from my eyes!
เอออะไรเนี่ยช่วยชำระล้าง ตายข้าทีเหรอ
Do not take them! They are my sole comfort!
เอออย่ารับพวกมันพวกมันเป็นแค่ภาพลวง ไอ้ Watch the Scale เนี่ยมันเหมือนมีเกล็ดอะไรบังตาอะไรประมาณเนี้ยผมเลยแปลว่าแบบ ให้ทำให้ตาสว่างอะไรประมาณนี้ฮะ วันนี้เขาเป็นใครครับมาคุยเลยดีกว่าฮะ
Have these shrouded ones sent you to me?
เออ น่าจะเป็นโอไซริสนะครับโอไซริสของเจ้ามาใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเนี่ย
What happened to you, then?
สหาย
Grieve for the true gods.
ข้ากำลังเศร้ากับให้กับองค์เทพมันเป็นความผิดข้า
This is my crime. Are you the Lord of Thebes?
เออเจ้าใช่เทพแห่ง
I will return you home.
ตีฟหรือเปล่าข้าจะพาเจ้ากลับบ้านเอง บ้าน
It lies southwest of the bridge,
มันอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสะพานแต่บ้านข้ามืด
but my hearth is dark, with the lion is fled.
พร้อมกับสิงโตที่หนีไป คำแต่ละคำนี่งงๆฮะเอาว่าพานุหรือจะเป็นพาพี่คุยนะฮะกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวขอดูภารกิจก่อนนะครับ มาแล้วครับ เทพหรือความเชื่อนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าติดอยู่ในดินแดนนิรันดร์ที่องค์เทพปกครองอยู่นะครับ แต่ว่าชายผู้นี้ได้ต่อสู้เพื่อที่จะระลึกถึงองค์เทพเก่าแก่นะครับ โอเค อุ้ย quest นี้ได้ของ legend ด้วยนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรครับ ของทองครับ ภาวนาให้เป็นโล่แล้วกันนะฮะ อยากได้มาก เพราะตอนนี้ได้ธนูใหม่มาแล้วนะครับ ได้ดาบมาแล้วนะฮะ ต้องการโล่นะครับ ถ้าได้โล่มาจะแจ่มมากเลย โล่ legend กำลังบูชาอาเตนกันอยู่ครับ
Why were you imprisoned, Neb?
เอ่อ ทำไมเจ้าถึงจุกจับขังเดอะ
Titans standing upon the shoulders of men.
สหาย ผู้ ไททัน นี่น่าจะหมายถึงผู้มี
I speak of things they have forgotten.
อำนาจกดขี่ผู้คนอยู่นะครับข้าพูดถึงสิ่งที่พวกเขาลืม
A black-beaked ibis,
ลืมเลือนนะ
a corn hawk.
จะงอยปากสีดำของไอบิส กรงเล็บเหยี่ยว
Memory haunts you.
ความทรง จำกำลังถูกเจ้าถูกกระตุ้นอยู่นะ
The quick claws of the cat.
แมว ที่ข่วนอย่างรวดเร็วดวงอาทิตย์ส่องตา
The sun sears my eyes.
ข้า
It should not blaze so.
มันไม่ควรลุกโชน
Hush, old man.
ไม่เป็นไรตาเฒ่า
You are nearly home.
เจ้าใกล้ถึงบ้านแล้ว มันเป็นคำที่แปลยากจริง ไททันนี้มันเหมือนก็มันเป็นอะไรที่มันยักษ์ใหญ่มาหือมาครับ เปรียบเทียบกับพวกสัตว์ร้ายขนาดใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ หรือจะ อีกในหนึ่งก็
I gave my life worship.
แบบเหมือนกับพวกผู้มีอำนาจนี้ก็ได้ครับ ไททัน
I followed him to his
ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมสำรวจนะฮะ <laughs> ก็สามารถที่จะเจอไททันได้นะครับ โอ้โห บ้านพี่แกอยู่ใต้ดินนะครับ อ่ะ ไปครับ บ้านอยู่ใต้ดินนะ โอ้ ผมจะเลี้ยวผิดเลยเป็นไหม ทางมันเยอะครับ แล้วทำไมบ้านแกมาอยู่ใต้ดินนะครับ เออ แปลกอ่ะ อ้าว ด้านหน้าครับ เป็นรูปปั้นของเทพอามุนนะ เอา แอบมาบูชาอามุนใต้บ้านของเทพอาเตนเนี่ยนะ เก๋าจริงๆ โอเคครับ ทีนี้ก็ได้เวลาคุยฮะ
What is eluding you, Neb?
เจ้าหลบอะไรอยู่สหาย
Who do you honor?
เอ
Your family?
อเจ้า ภักดีใคร
Your gods?
ครอบครัวหรือองค์เทพของเจ้า
I still honor the gods.
ข้าภักดีองค์เทพ
Then you are blessed.
งั้นเจ้าก็คือพรอัน ประเสริฐ
Each moment they fade a little further into shadow,
ช่วงเวลาที่พวกเขา จางหายในเงามืดทีละคน
only in the inky hours to make up.
พวก เขาพบเวลาที่เลวร้ายมืดมน
Deathless, hidden, but they whisper as I sleep.
หลบซ่อนแต่พวกเขาก็ยังกระซิบหาข้าในยามหลับ
They send you dreams.
พวกเขาเข้าฝันเจ้า เหรอพวกเขาพูดว่าอะไร
What do they say? The chaos water swallowed two.
ความวุ่นวายของแม่น้ำ กลืนกินไปสอง
Hawk lies with the forgotten treasures.
เหยี่ยว สีฟ้าอยู่กับ สมบัติที่ถูกลืม
The black cat gasps for air in the old idol.
แมวสี ดำหายใจไม่ออกเอ่อตรงใจกลางรูปปั้นเก่า
Ibis
ไอบิสสีเขียว
flaps his great wings, but he cannot escape the jaws of the bloodless titan.
กระพือปีกของมันแต่ไม่อาจหนีไปจากเขี้ยวของสัตว์ร้าย กระหายเลือด
I will help you remember.
ข้าจะช่วยความทรงจำของเจ้า มาแล้วครับ โอ้โห มี quest ขึ้นมาสามอันเลยครับ The Cat The Hawk The Ibis ครับ อือหือทำอะไรก่อนเลยทีนี้ ขอดู quest ก่อนเลยครับ โอ้โห มาเพียบไปหมดนะครับ ทำอะไรดี เอ่อ ดูจากทรงแล้วไปทำ The Hawk ก่อนไหมอ่า นี่ฮะ The Hawk ก็ผมให้ไปหาเทพฮอรัสครับ อ๋อ อย่างนี้รู้แล้ว ทั้งสามเป็นเทพนะครับ ไปหาเทพฮอรัสก่อน เอ๊ะอยู่ตรงไหนครับเทพฮอรัส โอ้โห ของเทพฮอรัสต้องพายเรือไปเลยนะครับ งั้นออกไปเสร็จต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะหาเรือครับ โอเค let's go ฮะ ก็สำหรับเทพฮอรัสนะครับก็จะเป็นลูกของเทพโอไซริสแล้วก็ไอซิสนะครับแต่เดิมเป็นเทพที่มีดวงตาทั้งคู่เนี่ยเป็นพระอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นเหยี่ยวด้วยนะฮะเรียกว่าอย่างเท่เลยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างครับแต่ต่อมานะฮะได้ไปต่อสู้กับเทพเซกเมตครับเพื่อแย่งชิงกันปกครองอียิปต์นะฮะ ซึ่งเทพเซกเมตเป็นเทพแห่งสิงโตครับก็โดนข่วนตานะครับบอดไปข้างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้เทพทอสมาช่วยรักษาให้นะครับแต่ว่าหลังจากรักษาเสร็จก็ดวงตาไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูแผนที่ก่อนนะครับ โอเคดูเหมือนว่ากลับหลังไปจะเร็วกว่านะครับ ก็หลังจากเทพทอสมารักษาดวงตาให้นะครับทำให้อ่าเป็นตำนานที่ว่า องค์เทพฮอรัสเนี่ยจะมีดวงตาข้างขวาเป็นพระอาทิตย์แล้วก็ข้างซ้ายเป็นดวงจันทร์นั่นเองครับคือกลับมามองเห็นนะแต่ว่ารัศมีแห่งพลังมันหายไปนะครับซึ่งเทพฮอรัสเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเมจายนะครับซึ่งเป็นอาชีพเดิมของตัวเอกของเรานะฮะเมจายก็คือเป็นพวกเหมือนกับตำรวจยุคโบราณแล้วกันนะครับคอยดูแลพวกประชาชนให้สงบสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในเทพฮอรัสใน ความหมายของเมจายก็จะมีทั้งสื่อถึงความภักดีนะครับสื่อถึงความเป็นผู้พิทักษ์สื่อถึงความเป็นนักรบนะครับและแน่นอนว่าทาง Ubisoft ก็แอบเอามาเกี่ยวข้องกับความเป็นอิสระนะครับซึ่งเป็นลัทธิความเชื่อของ Assassin's Creed นั่นเองนะฮะก็เป็นเหยี่ยวพอดีนะครับก็เรียกได้ว่าลงตัวทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเล่าอันนึงฮะที่ผมไม่เคยเล่ามาก่อนนะครับอันนี้แบบ Exclusive เลยนะฮะเล่าเลยก็คือเป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างองค์เทพฮอรัสกับองค์เทพเซกเมตครับหลังจากต่อสู้กันมายาวนานถึงแปดสิบปีนะครับในที่สุดนะฮะก็ตัดสินใจว่าจะมีการแข่งเรือกันครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่านะครับเรือนั้นจะต้องทำมาจากหินครับ ซึ่งองค์เทพเซกเมตก็ไปสร้างเรือที่ทำมาจากหินนะฮะเรียบร้อยครับแต่ว่าฮอรัสเราเท่กว่านั้นฮะ ไปสร้างเรือที่ทำจากไม้ครับแต่ว่ามาทาสีให้เหมือนกับหินฮะ แล้วก็แน่นอนครับ จี จี ครับตอนพายเรือแข่งครับเรือองค์เทพเซกเมตจมครับ จมพื้นจมน้ำไปเลยนะฮะส่วนฮอรัสก็พายสบายปรือนะฮะทำให้ องค์เทพเซกเมตก็พ่ายแพ้กับองค์เทพฮอรัสไปครับแล้วก็เป็นที่มาของการที่องค์เทพฮอรัสนะครับได้ปกครองอียิปต์ตั้งแต่นั้นมานั่นเองครับมันจะไม่เหมือนในหนังนะเอออันนี้มันอันนี้อันนี้มันคนละแบบนะครับเออ โอเคเรามาถึงจุดแล้วฮะ นี่คือเรื่องเล่านะฮะ <laughs> โอ้โหลูกธนูหมด ไฟแบบ อาเคนาเตนใน part ที่แล้ว เกลี้ยง กำลังขึ้นพอดีครับ เอาอยู่ตรงนี้พอดีเหรอเอาจมน้ำอ๋อมีสองอันจมน้ำเข้าใจแล้วครับ นี่ไงเจอแล้วฮะแต่เดี๋ยวขอดูสมบัติก่อนครับอ้าวนี่ก็ง่ายเลยครับฆ่าตัวเดียว กลายเป็นว่าเข้ามุมนี้นี่เกมเร็วเลยครับ โอเคครับได้เวลาเก็บรูปปั้นของเทพฮอรัสครับไม่ถึงอีก มันไม่ให้ผมกดแล้วครับ ออกซิเจนจะหมดตัวแล้วครับผม โอเคได้แล้วครับ
Khemu would often speak of Senu as my Horus.
เค มูชอบพูดว่าเซนูเอ่อข้าเป็นเทพฮอรัสนะครับท่านพ่อตา
Her keen eye protects you.
ที่แหลมคมของเธอปกป้องเรา มีว่ายไปติดขอบเลยโอเค มาทางไหนไปทางนั้นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นขอ detect quest ก่อนครับ ต่อไปเอาไหนดีเอาแมวแล้วกันนะครับเป็นเทพีบาสเต็ดนะครับนี่ฮะให้ไปจริงด้วยให้ไปหาเทพีบาสเต็ดนะครับ ขอดูจุดครับผมสี่ร้อยกว่าเมตรครับทีนี้เข้าด้านในนะฮะ ก็ถ้าจะให้ง่ายก็ออกไปพายเรืออีกทีนะครับแล้วก็วนซ้ายไปโอเค let's go ครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห แอบมาซุ่มอะไรอยู่ตรงนี้พระเจ้าช่วย ใช่ปะอ่านี่ไงเรือเราอยู่นี่ โอเคครับพายเรือปั๊บ ไอ้ต้องถอยนิดนึงนะ ส่วนเทพีบาสเต็ดนะครับก็จะเป็นเทพีแห่งแมวครับฉะนั้นถ้าเกิดใครชื่นชอบแมวก็ลองไปศึกษาข้อมูลของเทพีบาสเต็ดเพิ่มได้นะฮะตอนนี้ผมจะเล่าให้ฟังย่อๆแล้วกันนะครับก็เทพีบาสเต็ดเป็นเทพีแห่งแมวครับเป็นเทพแห่งความรักแล้วก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับเพราะว่าแมวเนี่ยมันไล่จับหนูนะฮะทำให้อียิปต์เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะเป็นอีกอาณาจักรหนึ่งที่อยู่ยงมาได้เพราะว่าแมวกินหนูนะทำให้ไม่เกิดโรคระบาดนั่นเองนะครับเป็นเทพประจำเมืองบูบาสติสครับ แล้วก็ในทุกๆฤดูใบไม้ผลินะฮะจะมีการจัดงานเพื่อบูชาเทพีบาสเต็ดนะครับซึ่งคนอียิปต์ในสมัยก่อนเนี่ยเขารักแมวมากครับเรียกว่าบูชากันแบบว่า จริงจังนะฮะเรียกว่ารักจริงๆนะฮะแล้วก็อย่างถ้าเกิดตอนที่แมวตายเนี่ยก็จะมีการทำมัมมี่ให้กับแมวด้วยนะครับแล้วก็จะนำไปไว้ตามสุสานหรือไม่ก็เอาไปไว้ตรงวิหารที่วิหารของเทพบาสเต็ดที่บูบาสติสนะครับ เรียกได้ว่า แมวกับคนอียิปต์นี่เป็นอะไรที่ที่สุดแล้วนะครับ จุดหนึ่งอยู่ไหนครับ อยู่ไหนฮะ เจอแล้วครับ แล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นฮะ ผมนี่งงเลยนะเนี่ย โอเค <laughs> บาบินเพียบ เนี่ยมีเสียงคุยนะฮะเพราะมันเป็นเพราะมันเขาวิญญาณคนนะครับ อ่าถูกต้องครับนี่ อยู่เมืองของอาเคนาเตนต้องมีรูปปั้นของอาเคนาเตนเต็มไปหมดอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับ เอาละผมจะ โอ้โหตกใจหน้าคน เอาอยู่ในน้ำครับ อ๋อจมน้ำสองแสดงว่านี่ก็จมเหมือนกัน
Cat drowns. The ship sank carrying statues of the old gods.
เอ อ แมวจมน้ำนะฮะ เรือถูกจมเพราะว่าบรรทุกแมวหรือเปล่านะครับคือหมายถึงบรรทุกรูปปั้นนี้หรือเปล่านะครับเลยโดนจมทิ้งนะ เกือบแปลไม่ทันครับ โอเคก่อนที่จะไปกู้รูปปั้นนะฮะ ขอเก็บของก่อนนี่ไงได้ของทองมาอันนึงแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังนะครับแป๊บนึงนะฮะโดของให้จบก่อนนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาเก็บเทพีบาสเซตครับ ฟึบ เรียบร้อย ครับ
Aya kept a small charm of Bastet.
เอ่ออาญามี
Visible paw when she had her morning sickness.
เรื่องลึกลับเล็กๆของบาสเตดนะครับมีรอยข่วนแบบเหมือน visible อะรอยข่วนลึกลับอะเออในยามเช้าตอนที่เธอแพ้ท้องนะฮะ เอาละครับ ขึ้นตรงนี้น่าจะได้เลยนะฮะ ได้มาแล้วสองนะครับ ยังขาดอีกหนึ่ง สุดท้ายครับ จะเป็นไอบิสนะครับ นี่ครับ เทพทอสนะฮะไอบิส ขอดูจุดก่อนนะครับ มาเก็บของแค่นี้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าพัน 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 เลยอะ เอ๋ย ถ้ามีเรือนี่เราพายไปแป๊บเดียวถึงนะครับ ทำไงดีวะ เอิมโอ้โห เอ็น พี ซี กำลังเลี้ยวเรือพอดีเลย ไม่เป็นไรครับ วิ่งมาทางนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวมาหาเรืออีกฝั่งก็ได้ ทีนี้ก็มาถึงองค์เทพสุดท้ายนะครับ เอ่อ ผมเรียกในผมในเกมเดี๋ยวผมเรียกว่าไอบิสตามศัพท์นะครับ แต่ว่าจริงๆชื่อภาษาไทยก็มีนะฮะ เป็น แต่ว่าผมที่ผมไม่เรียกก็กลัวเพื่อนๆจะไม่คุ้นนะครับ ในภาษาไทยเราจะเรียกนกไอบิสว่านกกุลาขาวนะครับ หรือว่านกช้อนหอยสีขาวนะครับ เพราะปากของมันจะสามารถช้อนหอยได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรียกมาแป๊บ โอเค เอ้ย โอ้โห ไม่เอาดีกว่า นี่เจอน้ำแล้ว หาเรือก่อน อ่า เรียบร้อยครับ เจอแล้วครับ ในเกมจะเรียกว่าองค์เทพ เอ่อ เจฮูตี้นะครับ ก็เทพทอสหรือว่าเจฮูตี้เนี่ยจะเป็นเทพแห่งปัญญาครับ เป็นองค์เทพที่ทำให้โลกนี้มี สามร้อยหกสิบห้า วันนะฮะ <laughs> แปลกนะ เออ เพราะเรื่องนี้ผมไม่เคยเล่านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะพูดถึงเรื่องทอสจะเกี่ยวกับการเล่นหมากรุกกับคอนซูนะครับ ที่เป็นเทพแห่งดวงจันทร์นะ ก็คืออย่างนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยรานะครับทำให้โลกนี้มีแค่ สามร้อยหกสิบ วันครับ แต่ว่าด้วยการที่องค์ราเนี่ยทรงไป ใช้คำสาปกับมเหสีตัวเองที่ชื่อว่าเทพีนุชนะครับ ซึ่งจะตำนานคนละตำนานกับองค์ราที่ทิพย์นะ พวกที่ทิพย์จะเป็นเทพีมัตใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็นตำนานที่ว่าองค์ราเนี่ยมีมเหสีที่ว่าชื่อนุชนะครับ แล้วพอดีเทพนุชเนี่ยเขาไปแอบหลงรักเทพเกตนะครับ ซึ่งเป็นเทพแห่งพื้นโลกนะฮะ ฉะนั้นองค์ราก็เลยให้คำสาปว่าจะให้นุชเนี่ยไม่มีลูกนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแย่งบัลลังก์ด้วยนะฮะ แล้วก็หมั่นไส้ด้วยประมาณนี้นะครับ แต่ว่านะครับด้วยการช่วยเหลือจากองค์เทพทอสนะครับที่ไปเล่นหมากรุกกับ องค์เทพคอนซูเนี่ยแล้วชนะนะครับ ก็เลยทำให้เนี่ยเดิมพันก็คือได้แสงแห่งดวงจันทร์มานะครับ แต่พอดีแกเล่นหลายรอบไง จนทำให้แกได้แสงมาประมาณรวบรวมแล้วก็ได้ห้าวันนะครับ นั่นแหละครับ แกเลยเอาห้าวันเนี้ยไปต่อในปฏิทินโลกครับ โลกนี้ก็เลยมีสามร้อยหกสิบห้าวันครับ แล้วห้าวันนั้นนะฮะ ก็เลยทำให้เทพีนุชเนี่ยสามารถที่จะคลอดบุตรได้ เพราะถือว่าไม่ได้อยู่ใน อ่า เขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ใน อยู่ในพลังของรา เออ นั่นแหละครับ เป็นที่มาที่ไปนะทำให้โลกมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ โอเค ทีนี้ก็ได้เวลาบวกจระเข้ครับ มาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ สุดยอดนะ โอเค เยี่ยม ขอจัดพลังเลยดีกว่าครับ มา ชาร์จเลย จึ๊กขึ้นมาแล้วใช่ไหม สับครับ นี่อย่าข้อดีของ God Mode สับไอ้เข้ยักษ์ได้เมามันที่สุด เรียบร้อยครับ จี จี ดับเบิลยู พี เย้ ได้เวลาเก็บตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่ฮะ เทพทอสครับ
I hope these likenesses of the gods soothe Kui.
เออโอเคครับข้าหวังว่ารูปเหมือนของเทพพวกนี้จะปลอบใจ
Maid Iset fear not.
ชื่อคุยได้นะครับ อีเซตไม่ กลัวคำสั่งทอส
I have come from heaven to heal the child for his mother.
ข้ามาจากสวรรค์ เพื่อรักษาเด็กๆ เพื่อแม่ของพวกเขา
That was not our truth.
นั่นไม่ใช่ความจริงของพวกเรา
Now I can restore the gods to Kui.
โอเค ครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องเอาองค์เทพไปให้กับคุยแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้มีทางออก คือจริงๆแล้วทอสกับอีเซตมันไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะ ที่อีเซตบอกว่าที่ทอสสั่งให้ห้ามให้อีเซตเหมือนกับจะมายังโลกหรือเปล่า เออ มันก็เลยไม่ไม่เกี่ยวกันครับ อีเซตก็คือเทพีไอซิสนั่นแหละครับ เป็นมเหสีของโอไซริสครับ เป็นเทพีแห่งมารดานะฮะ
Any Sigiriet.
คือในเกมนี้บางทีมันก็ใช้ชื่อไม่ค่อยตรงกับที่เรารู้จักนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันยึดตำนานไหนมาบ้าง เพราะตอนที่ลองเล่นเล่นไปเล่นมาจนถึงตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะคละกันมาหมดเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างเทพอามุนเองบางบางที่ก็เรียกอามอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางที่ก็เรียก คือมันแล้วแต่ครับ ผมไม่รู้ว่าแต่ละท้องที่พื้นที่มันเรียกอะไรยังไงนะ ก็เอาชื่อเป็นกลางไว้ก่อนนะครับ อียิปต์มามีประวัติมาตั้ง สามพัน ปีก็เทพมีเป็นพันๆองค์นะฮะ บางทีบางคนมันก็คล้ายๆกันนะครับ โอเค น่าจะต้องไปสุดทางแล้วเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูซีรีส์นี้มาตั้งแต่แรกนะครับ มาจนถึง part นี้เนี่ย โอ้โห เริ่มที่จะเป็นเซียนเริ่ม เริ่มที่จะเป็นเซียนเกี่ยวกับเทพอียิปต์แล้วมั้งผมว่าเนี่ยฟังผมเล่าไปทุก part ทุก part เนี่ย บางทีจำไม่ได้นี่พอผมเริ่มเกิดมาหน่อยเนี่ยอ๋อนึกออกนึกออกอย่างนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ <laughs> เออแต่ก็ดีแล้วครับ เก็บไว้เป็นความรู้นะเพราะว่าพวกนี้มันรู้ไปก็สนุกดีครับนะโลกเรามีอะไรให้เรียนรู้เยอะฮะผมนี่ก็สอดแทรกได้ผมก็พยายามจะเล่านะครับ เพื่อให้ไม่ให้มันน่าเบื่อครับบางทีวิ่ง quest แล้วมันไม่มีอะไรทำฮะโอเค เรามาถึงจุดภารกิจแล้วครับเดี๋ยวเวลาลงเออแล้ววิ่งตามกันเอาลงไปทำไมครับ แล้วจะวิ่งลงกันไปทำไมครับเอาตามผมมาเฉยเลย เอาละฮะ ทีนี้ก็ได้เวลาครับผม เอารูปปั้นทั้งหมดนะครับ มาส่งให้กับคุยครับ สงสัยความทรงจำสมัยครั้งโลกมนุษย์เขารื้อฟื้นด้วยกับเทพอามุนนะฮะทำให้เขาเลยต้องแอบมาบูชาตรงนี้นะครับ
Yes,
ใช่แล้ว
I remember him.
ข้าจำเขาได้แล้ว
Lord
เทพ
of the hidden sun.
แห่งพระอาทิตย์ อามูรา
Amun-Ra!
เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ
You think you betrayed
คิดว่าเจ้าทรยศอดีตตัวเองหรือเปล่าบายแอก
This path you walk now,
เส้นทางที่เจ้าเดินตอนนี้
the tenets you live by,
หลักคำสอนที่เจ้ายึดถือ
they are within us all.
มันไม่ใช่ของพวกเรา
We too value the innocent.
เราทั้งคู่บริสุทธิ์มาก
We too long for peace.
เราทั้งคู่สงบมานาน
If you desire peace, Bayek,
ถ้าเจ้าต้องการ สันติไบแอก รับมันไป
accept it.
รับอะไรครับจบ quest แล้วครับผม เอา ขนลุกเลยคุณพระ เฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูคำอธิบายกันฮะนี่ครับมาแล้วฮะเป็นพลังแห่งอามุนครับดาบเล่มนี้นะครับก็คำอธิบายโอ้โหยิ่งขนลุกนะฮะ และแล้วผู้พิชิตที่มาจาก Oasis นะครับก็คือเรานี่แหละฮะไบแอกมาจาก Oasis ครับก็คือไบแอกมาจากซีวาก็คือเป็น Oasis นะครับ ก็ได้รับการแบ่งปันจากอามุนครับ เขาได้รับดาบลึกลับและเทพแห่งทีฟก็พูดว่าจงเป็นพลังให้ข้าทหารแห่งเงามืด โอ้โหเป็นดาบสายคริฮะแล้วก็ชาร์จเร็วนะครับสุดยอดไปเลย ไม่ใช้แล้วดาบแห่งอาเตนนะเคนอาเตนเลยเนี่ยมาใช้ดาบแห่งอามุนดีกว่าครับนี่ฮะ โอ้โหดาบแห่งอามุน เมื่อกี้เป็น น่าจะเป็นองค์เทพอามุนมาด้วยตัวเองนะครับที่ เป็นคนแก่เมื่อกี้ โอ้เทพอามุนแอบมาอยู่ใต้วิหารของอัคเคนนาเตนตั้งนานแล้วครับเราขอชาร์จนิดนึงฮะ นี่ครับชาร์จเร็วมากเลยครับ คือเร็วเวอร์เลยอะ โอ้โหเร็วมากครับโอ้โหนี่เอาตีหนักครับ โอ้โหลำแสงมันสีส้มเลยนะฮะ สวยครับ สวยครับสวยเอาแล้วครับผมอย่างคึกเลยฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะขอไปเปิดแผนที่ก่อนครับ โอ้โหโคตรแหลมเป็ด สุดยอดจริงๆฮะไม่ใช้แล้วฮะดาบนั้นใช้ดาบนี้ดีกว่า เดาว่าหน้าพลังน่าจะคล้ายๆกันนะครับคือน่าจะเป็นพลังแบบว่า อ่าเป็น God Mode นะครับ ร้อยกว่าเมตรตรงนู้นโอ้โหต้องปีนยาวเลยครับ มาขึ้นทางนี้ดีกว่าฮะ โอ้โหได้ดาบขององค์อามุนมา สุดยอด น่าจะต้องใช้ดาบนี้ยาวแล้วครับผม <laughs> ดูอย่างทรง อนาคตถ้าได้ของอื่นมาเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีนะครับแล้วทำไมมันมี ไออนุบิสเต็มไปหมดเลยเออมันอยู่กันคนละตึกด้วยอ่าเอ้ยมันมันมันผ่านด้วยกันได้โอเคผมจะไม่บอกอนุบิสนะครับแค่ขึ้นไปเปิดแผนที่ก็พอครับ ขึ้นทางนี้ก็ได้ฮะมีเชือกเชื่อมไปผมเห็นแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเอาดาบแห่งอามุนนะฮะไปอยู่เหนือจุดสูงสุดของ วิหารแห่งอาเคนาเตนนะครับนะให้รู้ว่าใครมันเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ตัวจริงฮะ ไปครับ let's go โอ้โหขนลุกจริง เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เจอเทพมา มาคุยกับไบแอกด้วยตัวของพระองค์เองอะเออเป็นครั้งแรกเลยครับโอ้โหแล้วทำไมจุดเปิดมันช่างเล็กกระจึงเดียวอย่างนี้แหละครับผม นี่ครับเดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อนนะฮะ นี่ให้มันรู้ไปเลยครับ ว่าใครคือพระอาทิตย์ตัวจริง จุดหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือตั้งแต่เราทำลายคำสาปของอาเคนาเตนเนี่ยเสาโอบิลิกส์นะครับมันเรืองแสงฮะเหมือนกับมันจะได้รับแสงทั่วอย่างทั่วถึงนะครับ สวยงามครับนี่ก็คืออารูของอาเคนาเตนนะครับหรือสวงสวรรค์ของเขานั่นเองเอาเลยครับผมจากกันไปกันด้วยฉากสวยๆแห่งดวงอาทิตย์เต็มจอเลยนะฮะเอาไว้ไงเดี๋ยวเราพบกันต่อใน part หน้าครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ